วิดีโอแล้วเด้อ
อย่าไปใส่เด้อ
บ่ไปดอก
เอออยู่บ้านถ่าอยู่นี่ล่ะ
นั่งข้อมอข้อมอถ่ายอยู่
ไปง่ายดอก
เออย่างเล่นอยู่น้ำมูนี่เด้อ
นี่ล่ะ
จ้า
จ้า
นั่งข้อมอข้อมอถ่า
พอได้ ลูกหลานมาฮอดก็ให้ได้เห็นแน่
เออเขาก็สิมาลอยกอดเอาจังซี่
เออเด้อ คิดพ่ออยู่เด้
อย่าเว้าอย่า
โอ้ย
เออ
เว้า
ก็คิดพ้อคือกันแหล้ว
คิดพ่ ออีหยังเอา
คิดพ้อเคยเห็นหน้าฮัก
ฮักคือหยัง
เออ
เนาะมาเรื่อยเออ
ฮักเงอ ฮักคือหยังนี่เตี่ย
เออ
คิดพ่อเอาเขาใส่ซานเหล้าหอยไว้ให้กินนะ
เอาคือบ่ลืม
บ่ลืมดอกบ่ลืมจักเทีย บ่เคยลืม
อืม
บ่ลืมจักเทีย
บอกว่าอย่าเว้าสิฮ้อง
ตักเขาใส่กระต้าหอยไว้ซานเหล้าให้แห้งแมวมาเอาเขาไปซีเด้อนั่นน่ะ ลักฮอดเขาขัวให้เฮาบ่ได้เดี๋ยวนี้นาง
จะว่าจักปี จะว่าจักปียังบ่นี่
ว่าบ่ลืมแล้วสิลืมเฮ็ดหยังอัน ฝังใจคือหยังนี่เนาะ
ออกกำลังกายแน่เด้
ออกอยู
อย่างนั่นย่างน้ำหลานนั่น
บ่แม่นอันมาเที่ยบ่
นั่นว่าแม่นนั่งคอมอคอมอซื่อๆ
ได้นี่นี่ ฮักอยู่เด้แต่ว่าเพียงแต่เฝ้านำเวลาซื่อๆเออ เว้า
ข่อยฮักเจ้าเด้อ
ข้อยก็ฮักเจ้าคือกัน
นั่นข่อยก็ได้ ข่อยก็ฮักเจ้าคือกัน
ไปก็ฮักเจ้าคือกันนะสัตว์
เออ
อย่างดีเลยว่ะ
ให้ข่อยกอดแน่
โน อุปุอุปุอุปุ
ไป ก็ฮัก